สวัสดีครับ วันนี้เสนอปลาเก๋าหนึ่งตัวนะครับ รูปร่างดีลักษณะดีนะครับ ตัวนี้หนัก2.7 กิโลนะครับ รอยชน2.7 โล 2.8 โลนะครับ ดูแข้งนะครับ แข้งสวยนะครับตัวนี้ อายุ10 เดือนนะครับ อายุ10 เดือน ลักษณะดีนะครับ ใครสนใจก็ ทักถามกันเข้ามานะครับ ปีกเต็มสมบูรณ์นะครับ จับสวยมากครับตัวนี้ ดาวรุ่งนะครับ หน้าปั้นครับ